สวดสวดค่ะ ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยถึงหวยรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันค่ะผ่านไปแล้วค่ะชุดการแสดงชุดแรกเป็นชุดตับอิดเป็นชุดไฟอ่อย่อคู่เนาะค่ะวันนี้การแสดงนะคะนำโดยหัวเรือใหญ่ของห้องก็คือรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำคาราวานศิลปะวัฒนธรรมมาห่วมพี่ห่วมนอกเมื่อนี้มาเสพสอสลองงานกองกฐินเพิ่นว่ามื้อนี้พันโมกของนางบอกอุบลมาเล่นปากซี่แล้วบ่ฟ้อนซอยกันเดี๋ยวบุญเมื่อบ่เต็มโตเด้อ
เบิร์ดสนั่นครับพี่น้อง
มันบ่สุดไหมอ้าย
แมนแมน
ขันมาง่ายกฐินแล้วขันบ่ฟ้อนซอยหมอละศพคนนั้นสิได้บุญเมื่อบ่เต็มโตค่ะ
แมน อ้าวบัวเบาหลายสายยาวเนาะจากการแสดงมือนี้ครับจัดมาทั้งหมด82สุดการแสดงครับ
ป๋า มารถบัสหนึ่งพอดีเป็นว่า
ครับคณะกรรมการพิจารณาแล้ว
มาจากไหน
ให้เรียนหาสุดกับพ่อ
คือจะแสดงมาหลายบท
อ้าวก่อนจะไปหนามาหลังไปละลานาต่อไปมวนซืนกันกับบทเพลงลูกทุ่งหมอลำครับขอเสียงปรบมือสดๆครับ
ครับ เพลงแรกมอบหน้าที่ให้น้องสาวลาน้องปานสุดารัตน์ สาวหน้าหารัก
โยย้อนฟ้อนซอยกันเด้อพี่น้องปากเซ่เด้อ
สาวปานมหาพีละมหารักแถวจำปาสักปากซี่พีละ
บ่มีพ่อมาส่งมาบ้านอยู่เมืองอุบลบ่มีคนเมตตาก็เป็นสาวนาคู่บ่มีทุกข์แล้วมาทุกข์แน่นอนแต่ตามเฝ้าเราเป็นพ่อสักทีนั้นมีตั้งแต่มัดดาดำนาจะเทียนถึงตาหน้าบ่งามคือนางสาวไทยหน้าบ่งามคือนางสาวไทยบ่ละนึกจำจอเขาลดมองข้ามไปจนมาจนยาเพให้บ่แลบ่ไปไอ้ที่ซื้อไปนั่นเลยกับบ่หัน สาวบ่องแน่นอนบุญบ่พอเฮ็ดต่อกับบ่ทันต้องฝันผู้เดียวสอดเอาต้องเหงาผู้เดียวก็พอบุญหน่อยบ่พอต้องมีน้ำตาบุญหน่อยบ่พอ ต้องมีน้ำตา สาวชนะหน้าดำเตือนเป็นกำสองพาคอยโดนคอยคนหาให้มาก็มาที่ให้ที่นาที่ยกให้กับเพลงให้สนใจน้องสาวอย่ามัวหัวเอาเฮ็ดมาว่าพี่ท่านที่กระเซินเลยโดดอายสนใจกระเซินมาโดดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่าดอ
บ่เอาหอยเงินค่าดองสิผู้สาวมาก็บอกเสียนะผู้บ่าวปากเซ่พี่เดี๋ยวนี้นั่นบ่เอาหอยเงินค่าดองสิอีลาปาน
ง
โอ้ย มากหลาย มักผู้บ่าวปากเซหลาย บ่อยากเมือเมืองอุบล บ่เอาฮอดเงินค่าดองกันพี่น้องบัดนี้
สาวชาวนาหน้าดำ เมืองมันกำจองพา คอยน้องคอยคนหา ไอ้สิมาก็มา ที่ให้ที่นาสิให้ฟรีๆ ให้สนใจน้องสาว อย่ามัวหูเบาให้ฟังว่าพี่ คันพี่ก็เชิญเลยโลดอ้าย สนใจก็เชิญมาโลดเจ้า น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง น้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง
สอนหลาย
ซุมื้อนี้มีบ่อ้าย แนะนำผู้บ่าวนี่มีบ่ มี หลายเนาะ
มี ต้นหาไฟนี่ก็ผู้หนึ่ง สงสัย สงสัยน้องสาวหล่านี่สิมีเสื้อเจ้า
มาหาเติมนี่ มาหาเติม ไปต่อเลยค่ะ ตรงคนสาวแหล่ สาวแหล่ สาวแหล่ปากเซมีบ่
มีละ ขอเอาบักแตงมาขายสวนซะก่อนนะครับ เพลงดังจากฝั่งลาว สาวแหล่บ้านนา หมอลำตำก้อยจัดเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ท่านม่วนฟ้อน บ่ทันได้กล้าฟ้อนก็นั่งยอกนั่งทางเอาซะก่อน ผู้นั่งก็ได้
อย่ายอก นั่งยอกนั่งทางหลาย มันสิออกทางเก่าได้กินข้าว
ผู้หญิงก็ฟ้อนโลด
มันบ่ได้ห้ามฟ้อนเด้อพี่น้อง ฟ้อนได้เบิดครับ
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา จะสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ น้องเป็นสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี